สวัสดีตอนเช้าครับผม 357 วันแล้วครับ มาเก็บไข่กันดีกว่าครับผม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 โอเคครับผมเช้านี้ได้ 26 ฟองครับผมไว้เจอกันตอนสายๆครับ บ๊ายบาย ต่อจากเมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้าได้ไป 26 ฟองเนาะ 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 56 57 58 59 60 61 62 63 64 65 66 67 68 69 70 71 72 73 74 75 76 โอเคครับผมได้มาเป็น 76 ฟองเนาะ ไว้เจอกันตอนเย็นครับ บ๊ายบาย
น้ำให้ใจตัวนี้มาจะได้
หนึ่งสอง สาม สี่ ห้า
ไป เสียเหี่ยวว่านะ
เดี๋ยวแล้ว หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 โอเคครับผมได้เพิ่มมาอีก 16 ฟองครับผม ไว้เจอกันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย